สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการตั้งหน้าแรกของ Firefox ให้เป็นหน้าที่เราต้องการนะครับ โดยเพื่อนๆนะครับ อาจจะตั้งหน้าเวลาเราทำการเปิด Firefox นะครับ ขึ้นมาอาจจะตั้งเป็นหน้า Google นะครับ หรือตั้งเป็นหน้า Windows สยาม ดอท คอม นะครับ หรือเป็นหน้า เว็บการ์ตูนต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ เวลาเราที่ทำการเปิด Firefox ขึ้นมานะครับ มันก็จะเปิดเป็นหน้า Home Page ให้เรานะครับ ถามว่าแล้ววิธีการเซตนั้นนะครับทำอย่างไรนะครับ ก็ให้เราทำให้เราทำการเปิด Firefox ขึ้นมาก่อน จากนั้นไปที่เมนูที่เป็น Open Menu เมื่อไป Open Menu เสร็จแล้วก็ให้กด Option เมื่อกด Option มาเรียบร้อยในแถบ General นะครับ ในส่วนของ When Firefox Start นะครับ ให้เลือกที่เป็น Show Your Home Page นะครับ จากนั้นนะครับตรง Home Page ตรงนี้ให้เลือกเป็นให้เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เราต้องการเปิดหน้า Home Page นะครับ ก็สมมุติว่า ผมเลือกเป็น Google นะครับ ก็ google dot co dot th นะครับ จากนั้นก็ทำการพิมพ์ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ปิด Close เลยนะครับ มุมขวานะครับ กด Close Tab จากนั้นนะครับ คลิกเปิดตัว Firefox อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการเปิด Firefox อีกทีหนึ่งเราก็จะได้หน้านะครับ Home Page ที่เราทำการเซตไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการเว็บไซต์ไหนให้เป็นหน้า Home Page นะครับ ก็วันนี้เป็นทิปง่ายๆแล้วกันเนาะสำหรับการทำ Home Page สำหรับ Firefox นะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ ทิปต่างๆของ Windows นะครับ ก็สามารถ Subscribe นะครับ ภายใต้ Channel ของเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ